ผมกราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
อ่ะวันนี้มา เล่นนำปู่กันเด้อพี่น้อง FC ครับผม
โอ้
อ่ะ น้ำเย็นๆมาให้ปู่ท่าน ครับ เอาปู่มาตอนวันที่2ที่ปู่
แม่น
วันที่2มาฮอดยังมื้อแลงยังเว้นปู่
เว้นอยู่
ยังเว้น
แม่น
ไทบ้านไปรับเลยบ่หรือ
เออไปหับแหละ
ทั้งพุ่นเหมารถมาคือกันบ่ปู่
บ่ไปหับไปรับเอา
อืม
ไปนี่นะ
ครับผม มาก็มาท่วมมือบุญบุญเมื่อไหร่ปู่
บุญวันที่4ดิ4 5 มันก็แล้ววะนี่
โอ้ที่สี่ แล้วเมื่อวานนี่
แม่น
เป็นได้ปู่ไปอยู่พุ่น
มันก็คือบ้านเฮาแหละ
ก็คือกันกับอยู่นี่ที่ปู่
เยอะคือกันแหละพระไปนั่นก็บ่ได้ไปเที่ยวไปหยังนะ
ก็ผม <laughs> ไปปฏิบัติธรรม
เออแม่น
ไปเขาพรรษาไปจำพรรษาอยู่พุ่น
แม่นจำพรรษาซื่อ
ก็คือว่าแล้วเนาะอ่ะปู่อยู่ดีสบายก็ดีใจแล้วมันละปู่ ร่างกายแข็งแรงดี กุนๆคือเก่าที่ใบไม้ใบใดก็แปดอัดเตือคือเก่าแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น นั่นแหละ
อ่ะครับ วันนี้ ปู่กลับมา เราพี่น้อง FC กลับมา จำพรรษาอยู่คือเก่านะครับ ซึ่ง ปู่เพิ่นก็เป็นพระนักปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติ สร้างนำ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้ปู่เพิ่นก็กลับขึ้นมาอีกรอบกะมาปล่อยแนวทางกันให้นำ เพื่อจะได้มีโชคมีลาภแล้วก็แบ่งปัน เขาเรียกว่าทำบุญนำกันนะประมาณนี้
เป็นแนวทาง
นะครับอ่ะปู่ให้แนวทางกันนะครับต่องวด
แนวทางมาให้เบิ่ง
กลับมาอีกรอบนะครับ อยู่พุ่นผม บอกว่าโทรไปหาปู่แนวฉันย่ำ
เอ้ย
เลขเขาสามตัวก็ว่ากันโทรไปวันแม่ปู่
เออมีเบอร์โทรโทรโลด
ก็ผม ก็ เว้ากันเว้ากันมา กำลังสิกดโทรก็ไว้บ่อื่นมาว่าพากันลืมเบิดงามใดก็ได้
มันนั่นบ่นั่นคือเก่าแหล้วมันนั่นบ่ใครมีเวลา
ครับผมใครมีเวลาเนาะปู่เนาะ
ไม่ไม่
ถ้าออกพรรษาแล้วสิไข่เนาะปู่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้แต่งตั้งเป็น รองเจ้าคณะหรือจังไดปู่หรือเป็น
บ่แหล้ว ธรรมดาเจ้าอาวาส
เจ้าวัดธรรมดานี่ปู่ เอาครับพี่น้อง FC งวดประจำวันที่16เลขในตารางของงวดที่แล้วเป็นไดปู่เขาวะ
งวดที่แล้วนั่นมีงวดที่แล้วล่ะอัน มีแต่อันเลขที่เท่าน่ะ
ครับงวดที่แล้วเลขติดที่ปู่
สองตัว แม่นลดศูนย์หนึ่งคือสองตัวมาตัวนี่0กับ1นี่มันมาหนึ่ง
กลับมาหนึ่ง
อันนี้ 6 6กับ7ก็มาหก
แต่แล้วก็มาหก ก็
สูตรที่นั่นมัน ผิด
ผิดครับผม
ผิดย้อนเฮาอ่อนบ่มักสามนะธรรมดามันสิเป็น3กับ4ครับอันนี้ก็2กับ3 ก็เลยเอาอย่างละตัว
ครับผม ยังละตัว
ตัดออก
ว่า
มันก็เลยรู้เลย
มันมีสองกับสาม
เออครับ3 กับ4 เออสูตรหนึ่งมี3กับ 4
ปูได้เอาสอง อันนี้สามกับสี่
แม่นมันบ่ซ้อนกัน ถ้าเอาสูตรใดสูตรหนึ่งมานี่มันก็สิ
กับปูก็ได้จับคู่ให้
เข้าแม่น บ่เข้าบ่เข้าบ่เข้าแต่ว่าแน่ๆคือสองสูตรสูตรหนึ่งสูตรสองนี่บ่ทันหยุดจักเที่ย
ประมาณนี้นะครับ กับสูตรหนึ่งสูตรสองนี่บ่หลุดนะปูเนาะ
แม่นแต่
เข้า
คือถ้า เทียมันก็มาไปแล้วนี่อันนี้ก็มาอย่างนึงออก46ของมันนั่น
ครับ46 46เต็มๆในปูงวดนั้น
นั่นแหละ46กับ66ป่ะ
กับ 4 46กับ44
เลยบอกจำ นี่เนาะ44แม่นี่ 44กับ 46นี่แหละ
ครับผม 46กับ 44มาทั้งสองตัวมาทั้งกันพร้อม
คือส่วนมาก2 0มันไม่ค่อยหลุดนี่
ครับผม
1กับ2 2ตัวมาตัวนี่มันจะเป็นบนล่างนี่ก็ ไม่ติดอยู่ตลอดนะ
ครับผม
ถ้าเราเปลี่ยนสูตรมันบ่ค่อยผิด
ครับ
อย่างที่ได้จะมาคู่นึงก็ประกอบเป็น บ่เขา
ครับผม
บัดเขาบัดบ่แล้ว
มี งวดใดเข้าสามตัวตรงครับปู
อันนี้ก็812นี่ก็เขานี่
โอ้812สูตรนี้แหละเข้าปูงวดนั้น
คือมันเขาอยู่ประจำนี่อัน3ตัวนี่เขาประจำ
ครับผม
<coughs> 3ตัวมันจะเขาดูอยู่
ครับจะมาสามตัวเรื่อยแต่ว่าสองตัวบ่ผ่านเนาะปูเนาะ
แม่น2ตัวคือเนี่ยมันคู่นึง
ครับผม
หรือว่าเป็น672บ่เพื่อน จำไว้ว่า
จำบ่ได้ก็หลายงวดเนาะปูเนาะ
โอ้782นี่
ครับผมโอ้ 782โอ้มาสามตัว
782 782 กับ 6446บ่นี่อัน 46 แม่น
ครับผม
ที่เขาอยู่
งวด 46นำโอ้มาทั้งบนทั้งล่างทั้งบนตัว
<coughs> งวดนึงเขาอัน
งวดนั้น
บ่แม่นงวดนี้บ่เขาอันเลขกัน รางวัลที่1น่ะ
ครับผมโอ
7
้
อย่างนั้น714เนี่ยบ่741เนี่ยแล้วก็782อ่ะนะนี่เขาแม่นแล้ว
ค่ะ โอ้ที่เขารางวัลที่หนึ่งโอ้งวดนี้เนาะปูเนาะ
แม่น นี่งวดนี้แหละ
โอ้ครับผม
6ตัวของรางวัลที่1
ครับผมเอางวดนี้ งวดประจำวันที่16นะครับพี่น้อง FC เลขในตารางของปูนะครับถึง FC
ก็คือเนี่ยนั้นถามว่ามีนะถามว่ามีในตารางแยกสื่อเลย
ครับผม
เรียกว่านี่นะ
ถ้าบ่มีในตารางติปู
แม่น ถามว่าได้มักเลยตัวได้มาให้เบิ่งตารางเปรียบเทียบนะเป็นแนวทาง
ครับผม
ถ้าเปอร์เซ็นต์มันหลายเปอร์เซ็นต์หลาย
ครับ
คือเนี่ยคือ2ตัวมาตัวนี่ คือวันนี้3ตัวนี่เขาบ่ได้คัดว่าสูตรใดสูตรนึงเนี่ยคือเอามาเต็มสูตรมันเลยนะ
ครับผม
นั่นแหละ
โอ้เต็มสูบบ่ได้คัดดอก
แม่นคือ3สูตรเนี่ยคือมีสูตรอันจริงๆแหละเนี่ย2ตัวมาตัวนี่จะมีเขียนบนล่าง
ครับผม
ถ้ามันมา2สูตรเนี่ยถ้ามันมานำกันมันก็จับใส่กันได้แล้ว
วันนี้ ปูให้5กับ1มันบ่ปู
งานหลักสิบล่าง
5กับ 1วิ่นกันในหัน
อันนี้หลักสิบล่างเป็นหลักสิบ
หลักสิบเป็นหลักสิบที่ปู5 แต่ว่ามักที่ปู5มักหายดี
หลักสิบล่างทำอะไร ภาษานั่นไปมันก็
ครับผม
ว่ามักล่างก็ชื่อละแต่ว่ามันก็เป็นบนล่างอะไร
มันเป็นล่างเนาะปูเนาะ5กับ1เอาทีนี้วิ่ง
แต่มันเด่นนั่นหากับหนึ่งเด่นล่างหลายกว่าบนนะ
ครับเรียนนางลางกับบนได้เห็นได้จะเป็นล่างเนาะปูเนาะ5กับ1ตามปูได้พี่น้อง FC ถ้าบ่มักวิ่นกันนะหันก็ได้นะครับที่เรียกในตารางของปูหันเขาตลอดนะครับ3สูตร นะครับปูจับคู่ให้นะครับ มา10ล่าง10ได้บ่ปู
ส่วนมากถามว่าหลักสิบเปอร์เซ็นต์หลายกว่าหลักหน่วยนะ
ครับผมโอ
1 กับ
้
5 ถามว่าหลักเป็นหลักสิบ
ครับผม
ถามว่าหน่วยจะไปทางไหนละถามว่าเรียกบนนะ
ครับผม
ถามว่าล่างส่วนมากจะเป็นหลักสิบ
โอ้ 53นี่สิบ่กลับขึ้นมาอีกเสียบ่เนาะพี่น้อง FC งวดนั้น53แอดโชคหมานอยู่ดิ53นะครับ
หาหนึ่งมากหนึ่งสี่ตัวเดียวนี่
ถ้าหนึ่งว่า14ตัวเดียวเนาะปู่
แม่น
เป็น17 18ไปบ่ได้
ไม่มีในตารางงวดนี้
ก็เอา1 1 1 1 6ไปได้บ่ปู่ได้ดิเนาะ
ได้ เพราะมันมีในตารางเนาะ
ครับผม16 14
แม่น ตัวมันเด่นมันนะ
ครับผม
คือเนี่ยสูตรน่ะ เอาอย่างละโต จำใส่กันโทษ
ครับผมโอ้ยางตัวเนาะปู่เนาะ
แม่น คือมักศูนย์กะ คือผู้ใดมักศูนย์นี่ถ้าศูนย์มากอะ50 60 30 40 10ไปแล้วกันนะ
ครับผม
ถอนมาเลยนี่เขาก็เลย จับให้แค่นี้
ครับปู่ก็ได้จับให้วินให้เลข30
40
40นะครับอ่ะ30เด้อพี่น้อง40ถ้าเลขสามตัวก็
6 40
6 640
จับได้นี่ละจับได้
ครับ
640
ครับผม เอาพี่น้องที่ เอาที่สีแดงนี่เน้นด้านบนนี่
เนี่ยมันก็มีสองคู่นึง
<laughs> เน้นสองคู่นะปู่
แม่น
40 สองคู่ก็ซ้ำเน้นเนาะปู่เนาะ
30 แม่น
นะเลขสามตัวไปตัดเลขหกตัวก็ได้40คือเก่า นะครับ40 60 46 64จะมาตัวเก่าบ่พี่น้อง FC พิจารณาเอาตาเลขในตารางอย่าลืมเด้อพี่น้อง
คือเนี่ยนั่นสองศูนย์เนาะอันนี้ศูนย์หนึ่งนี่5กับ6นี่สองตัวมาตัวบริมิตัวดีตัวเด่นน่ะนะ
ครับผม
เอาไปใส่ได้
ก็ไปใช้ได้บ่ปู่
มันเดินยาวเด้เป็น หลายงวดนะบ่ใครรู้ดิสองศูนย์บ่ใครรู้เดี๋ยว
ครับผม
นี่0กับ1มา1
ครับ
6 6กับธรรมดามันเป็น6กับ7
ครับ
มันก็มา6เนี่ยมาตัวนึง
กลับมาหกกลับมา
คือสองศูนย์นี่ถ้ามีตัวใส่บนล่างเอาไปเลย
ว่าได้กลับมาหก
6กับ7เห็นไหมนี่มา 6อันนี้4กับ5กับมาไปเลย4
ครับ
6
ครับผม
4 6กับ4 4นะ คือสองส่วนเนี่ยมันบ่ใครหลุดนะนี่
ครับผม
อันนี้6กับ7อันนี้ก็
กลับมา
2กับ3กับมา2กับ6
ครับผม
มันก็ออก02นี่02 6กับสิมัน46 64บ่
ครับผมแต่ว่ามาตลอด
คือเป็น 6 6 6แม่มันจะมาตลอดสองส่วนนี่
นะครับผม แต่ว่า
คือเนี่ยมันนั่นมันบ่ใครหลุดสองตัวมาตัวนี่ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งพยายามออกได้นี่ส่วนมากมีตารางเขาจับออกกันหลด
ครับผม
จับใส่กันหลดจะได้นี่ สิมาคู่นึงอยู่
ครับ
ถ้าเขาบ่ตัดออกอัน มักเบียดพิเศษเนี่ยเราตามสูตรมามันถือบ่ค่อยหลุดอันนี้ก็682บอกคือหยังงวดนั้น
ครับผม อ่ะเอาตามนั้นเด้อพี่น้อง FC นะครับ แต่ว่า
เนี่ยคือ
สูตรหนึ่งกับสูตรสองนี่แน่นอน
งาน
5 6 3 4นี่
คือ3 4ถ้ามีตัวใส่มักตัวใดน่ะแต่ว่ามักหากมกก็ใส่3กับ4ก็ได้
กับ3กับ4เลยจิปู่
แม่นคือเอาจับใส่กันก็ได้ <laughs> อันมาก็ได้5 3 5 4 6 3 6 4 ไปกัน
โอ้ครับผมวิ่งกันได้ก็ได้
แม่น
ครับผม
คือเนี่ย
แต่ว่าส่วนมากสิมาในวินนะปู่เนาะ
มันบ่ใครลดสองส่วนนี่ตา เนี่ย แม่นถ้ามันบ่อันสองส่วนบ่มานำกันก็สิเป็นสูตรนี้ใส่สูตรนี้นะนั่นล่ะความหมายนะ
ครับผม ครับผม อ่ะพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็ขอ อ่ะกราบนมัสการปู่หลายๆครับผมที่แบ่งปันแนวทางกันครับ
โศก โศกมันสุขสุขคน
ครับมาเล่นต่างมาเล่นน้ำปูน้ำนะครับ พี่น้องซึ่งปู่ก็ไปประจำพรรษาอยู่ปุ่นก็ กลับขึ้นมาก็ยังคงเดิมนะครับ
คือเก่าละให้แนวทางให้แนวทางคือเก่าแหละ
หน้าตาซื่นบานคือเก่า ร่างกายสมบูรณ์
มาขอเขาก็ให้บ่ได้แพงหยังดอก
นะ ครับผม เนาะปู่
แม่น
แล้วว่าเอ้ยถ้าบ้านเพิ่นก็ผมไปหม้องใดก็ไปสัมภาษณ์เบิ่ง ว่าเป็นปู่นี่แหล้วผู้เดียวแต่ว่าซั่นดอกที่ ไข้แน่ว่าซั่นว่าอยู่บ้านนี้ <laughs> อ่ะครับผมกราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร